คำว่าปลาไหลครับนะก็ถูกเรียก ว่าเราเป็นพรรคปลาไหลผมเห็นล่าสุดมีสื่อสื่อหนึ่งก็ใช้คำว่าปลาไหลดิจิตอลครับแล้วก็มี เนี่ยหน้าคุณวรวุฒิและคนอื่นๆอยู่ด้วยที่เขาพยายามจะสร้างสกู๊ปในตรงนั้นเนี่ยไม่แน่ใจคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับ
ใจได้ว่าเป็นวาทกรรมทางการเมืองที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อความสนุกสนานแล้วก็เพื่อความสะใจในแต่ละห้วงเวลาที่เกิดขึ้นไปนะครับยกตัวอย่างเช่นพรรคชาติไทยพัฒนาก่อนหน้าที่จะเป็นพรรคชาติไทยพัฒนาเราคือพรรคชาติไทย
ครับ
ถ้าจะบอกว่าจะ associate คำว่าปลาไหลกับพรรคชาติไทยเนี่ยคงต้องไปดูเมื่อวันที่2ธันวาคม 2551 วันที่พรรคชาติไทยในขณะนั้นโดนศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งตัดสินให้ยุบพรรค
ครับ
ในวันนั้นก็มีหลายคนแนะนำบอกว่าเอ๊ะจะเกิดแบบนี้เนี่ยนะโดดออกดีกว่าโดดออกจากรัฐบาลดีกว่าอย่าอยู่ร่วมรัฐบาลเลย save ตัวเองก่อนดีกว่าแต่วันนั้นเราก็ให้คำตอนที่เรามาร่วมรัฐบาลกันเราก็ได้พูดคุยตกลงกันไว้แล้วว่าเวลาทำงานเราไม่ jump ship นะถ้าจะจบก็เอาให้จบกันไปเลยเราก็รักษาในคำมั่นนั้นเนี่ย